สบายดี แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่าฮักสู่คู่สู่คนครับ คลิปนี้ผมสิมาแบ่งปันประสบการณ์ในการทำงานของผม เกี่ยวกับงานเชื่อมครับ เกี่ยวกับงานเชื่อมอะลูมิเนียม เชื่อมสแตนเลส หรือว่าเชื่อมเหล็ก ก็คือกันครับ ในการเชื่อมมุมครับผมมุม เชื่อมมุม มุมฉากอะครับบ่ว่าสิเชื่อมด้วยตู้เชื่อม ซี โอ ทู หรือว่าตู้เชื่อมอาร์กอน หรือว่าตู้เชื่อมไฟฟ้าเนาะ ก็คือกันครับ ผมแนะนำให้เอาทองแดงครับประกบเข้าในมุมมันครับแบบนี้ครับ เพื่อเพื่อหยังเพื่อบ่ให้ขี้เชื่อมที่เราเชื่อมมันแทรกเข้ามาด้านในได้ครับ ถึงชิ้นงานเราสิห่างหรือว่าชิดก็แล้วแต่ครับ พอเราเอาทองแดงประกบเข้าไปแล้ว ขี้เชื่อมหรือว่ารอยเชื่อมมันก็สิบ่สามารถแทรกเข้ามาได้ครับ มันก็สิออกมางามครับ แทบบ่ต้องแต่งเลยครับ โดยเฉพาะนะครับถ้าเป็นอลูมิเนียมบางๆนะอย่างเช่นหนึ่งมิลสองมิลสิครับ เวลาเชื่อมเนี่ยแฮ่งแฮ่งเชื่อมยากครับ เพราะว่าหยังเพราะว่ามันมันสิป่องออกมามันสิมันสินูนออกมาด้านในเลยครับ แต่ถ้าว่าเราเอาทองแดงประกบไว้นี่มันก็สิช่วยได้เยอะเลยครับอันนี้ก็คือเหล็กครับ เหล็กผมก็สิเชื่อมมุมนี่กันครับ ผมสิเอาทองแดงประกบนี่คือกันครับ แล้วก็เชื่อมออกมาครับ มันก็ขี้มันก็สิบ่แทรกเข้าไปด้านในครับ งานก็บ่ต้องแต่งเลยครับ มันก็สิสวยงามครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆที่เฮ็ดงานเชื่อม อ่า งาน ดี ไอ วาย หรือว่างานส่วนตัวอิหยังก็แล้วแต่เนาะครับเนาะ แต่ว่าหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดรู้แล้วก็อย่าว่ากันเนาะครับเนาะ อันนี้ผมก็มา อ่า แบ่งปันให้กับสำหรับมือใหม่คนที่บ่รู้ครับ คนที่เป็นมือใหม่อีหลีครับ ที่บ่เคยมีประสบการณ์ทางด้านงานเชื่อมเนาะครับเนาะ ผมก็มาแบ่งปันให้ครับนี่ครับผมเชื่อมออกมาแล้วครับ ด้านในมันก็สิเรียบครับผม มีช่องห่างก็อย่าครับ มันก็สิบ่แทรกเข้าไปได้ เพราะมีทองแดงกั้นอยู่ครับ อันนี้ก็คืออุดรูครับผม อุดรู รูนี่มีความโต สิบสอง มิลนะครับ สิบสอง มิลเจาะผิดครับ งานเป็นงาน เป็นงานที่ผมเฮ็ดอยู่นี่แหละครับ เจาะผิด ผมสิอุดรูให้เบิ่งครับ เอาทองแดงกั้นไว้ด้านล่าง แล้วก็เชื่อมด้านบนครับ พอเรากั้นไว้นี่ครับ อ่า รอยเชื่อมหรือว่าขี้เชื่อมเราเนี่ยมันสิบ่ทะลุลงไปด้านล่างครับ มันสิเฮ็ดให้เราเชื่อมง่ายขึ้นครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับ อ่า พบกันใหม่ในคลิปหน้าในคลิปต่อๆไปเด้อครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณพี่ๆทุกทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปของผมแต่ต้นจนจบครับ อ่า ถ้าหากเบิ่งแล้วเพื่อนๆ พี่ๆ คนใดมีความคิดเห็นแนวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อครับ เพื่อมาแลกเปลี่ยนความรู้นำกันครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ